ให้สาวๆว่าออกมาขายหน่อมั่ง ให้คนสวยอะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วขายหน่อหน่อย เดี๋ยววันนี้ไม่ได้3,000นะ <laughs> เอาหน่อสี่หน่อหน่อสี่หน่อ มาเอาถุงมาหน่อสี่หน่อ ครับวันนี้ก็ FC มาเยอะแยะนะครับต้องขอถ่ายรูปด้วยแล้วซื้อกล้วยหน่อกล้วยนะครับ เนี่ย ฝนกำลังลงนะครับ มาซื้อหน่อกันได้นะครับ หน่อเสี่ยชัชสายเปย์ ตอนนี้ จะเปย์ได้ไหมเนี่ยเมียอยู่ใกล้ๆเนี่ย <laughs> อ่ะนี่ นะเร็ว ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว นะตีนอตีนอ ได้ ถ่ายรูปกัน ครับวันนี้ก็นะครับ โอ้โห FC ทางนั้นเลยนะ ขอถ่ายรูปมะ ถือหน่อกันแล้ว
ถือหน่อด้วยถือหน่อด้วย
ถือหน่อด้วย
ถ่ายถ่ายก่อน ถ่ายอยู่
เดี๋ยวใครจะเต้นด้วยมา
โยมเต้นเนี่ยโยมผมเต้นเนี่ยผมเต้นก่อนเร็ว
เร็วเต้นไหมเต้นไหม
แบงค์มา
ถ่ายเลย
ใครจะเต้นมานะ อย่างนี้เนี่ย โอเคครับวันนี้ก็ครับตามใจลูกค้านะครับเต้นได้ถ่ายรูปได้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยนะครับอยู่ที่ไหนกันเนี่ย นครนายกเลยโอ้โหอยู่ไกล โอเคโอเคครับโชคดีเดินทางปลอดภัย
ครับผม
ครับครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ช่องเสี่ยชัช เสี่ยชัชสายเปย์ชาแนลนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามด้วยนะครับ แล้วก็นะครับช่องสีฟ้าก็นะครับ เสี่ยชัชสายเปย์ นอกเสี่ยชัชสายเปย์ฮะ ในรูปนะครับในรูป Facebook นะครับ เสี่ยชัช ครับในรูปสีฟ้านะครับ สีฟ้าเสี่ยชัชจะนั่งนะครับ กอดอกอยู่ที่รถสามล้อสีแดงๆนะครับ จำให้แม่นนะครับ อันนี้ ของเสี่ยชัชนะครับ สีฟ้านะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ผม วันนี้ก็ ทำงานเร่งนะครับ เพราะว่าอะไรนะเร่งวันนี้หน้าร้านให้เสร็จนะครับ ป้ายเป้ยป้ายเสี่ยชัชก็ต้องให้เสร็จนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เริ่มขุดหน่อแล้วนะครับ อยู่เฉยไม่เป็น <laughs> คนอยู่เฉยไม่เป็นดูดิครับ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพแล้วก็ยังกำลังว่าง วังชาแข็งแรงอยู่นะครับ วันนี้นะครับ กินข้าวน้อยนะครับ เพื่อจะลดความอ้วนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้ท้องยุบนะครับ วันนี้ก็เต้นออกกำลังเต้นเอวอ่อนๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว ทำงานต่อนะครับนู่นนะออกยังใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว วันนี้ก็ ตู้ออกยังครับวันนี้ก็ อาสาเป็นช่างเชื่อมนะครับ จริงๆครับผมเคยเชื่อมแต่กล้วยนะครับ วันนี้เชื่อม เหล็กมั่ง ว่าจะเหมือนกันไหมนะครับ <laughs> แต่เริ่มตาเริ่มแดงแล้วเริ่มแดงแล้ว เนี่ย
จะเรียกมาเลยมันก็จะมัดไหน
นี่นะครับ เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อน
ไปไหนวะ เดี๋ยวจะเรียกอ่ะบอกเดี๋ยวจะเรียกคนมาลงมาถ่ายอ่ะ